เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเมืองไทยดีดีครับวันนี้จะพามาเที่ยวในบรรยากาศของความเป็นเมืองจีนครับเราไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศจีนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาที่จังหวัดอุดรธานีเราก็ได้กลิ่นอายของความเป็นประเทศจีนแล้วนะครับศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอุดรธานีรอให้เราได้เข้าไปเที่ยวชมครับตามผมมาเลยครับวันนี้ครับ ตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมมารู้จักกับคุณมุกนะครับที่จะพานำชมสถานที่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมการที่จะเข้ามาที่นี่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ เยี่ยมชมฟรีหมดเลย
ดีมากเลย
ค่ะ
นะครับวันนี้ที่เราจะไปเป็นจุดแรกก็คือเราจะไปกราบท่านก่อน
ค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นศาลเจ้าปู่ย่านะคะ
ครับ
อุดรธานีเราก็จะมีจุดกราบไหว้ทั้งหมด 6 จุดค่ะ จุดกราบไหว้ทั้งหมด 6 จุดเนี่ย จุดแรกก็จะเป็นไหว้ฟ้าดิน
ครับ
ค่ะ จุดที่ 2 จะเป็นองค์เจ้าปู่เจ้าย่า
ครับ
นะคะ จุดที่ 3 จะเป็นศาลเจ้าพ่อหนองบัว
ครับ
จุดที่ 4 นะคะ จะเป็นตี่จูเอียะหรือศาลเจ้าที่นั่นเอง
ครับ
จุดที่ 5 จะเป็นพระสังกระจาย ส่วนจุดที่ 6 นั้นนะคะ จะเป็นเทพเจ้าสังวนสวยค่ะ
ครับผม
ที่ใช้ไหว้เรื่องการขอเกี่ยวกับหน้าที่การงานสอบเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ
โอ้ ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกราบท่านดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ
มาถึงศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีทั้งทีก็ถือโอกาสมาไหว้ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลกันสักหน่อยครับ มาที่นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เพื่อความถูกต้องตามธรรมเนียมปฏิบัติที่ยึดถือกันมานาน พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับท่านประธานมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ท่านจะมาเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ครับ
สวัสดีครับคุณแสวงครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับในส่วนของศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี
ครับ ที่นี่ตรงนี้เราเรียกว่าศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน
ครับ
มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีครับ
ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในร้านที่เป็นร้านกาแฟ
ครับ
ครับผม แล้วตรงจุดนี้ครับถือว่าเป็นสถานที่รองรับนักท่องเที่ยว
ครับ
ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับด้านหลังก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนกัน
ครับ
ครับผม ความเป็นมาเป็นไปของศาลเจ้ารวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวของศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนเนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องพูดถึงว่าที่นี่มาได้ยังไง
ครับ
เดิมทีตั้งแต่คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่58ในปีพ.ศ.
ครับ
2551 ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดซื้อที่ดิน
ครับ
แปลงนี้ที่เดิมทีเป็นโรงน้ำแข็งเก่า
อื
นะฮะ
ม
ซึ่งเขาได้ประกาศขาย บนเนื้อที่3ไร่
ครับ
นะฮะ เราก็ได้ จัดโครงการที่จะซื้อที่ดินผืนนี้เพื่อถวายแด่องค์เจ้าปู่เจ้าย่าของเรานะฮะ
ฮะ อืม
มูลค่าประมาณ15 ล้าน5 นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ต้องบอกต่อว่า เนื่องจากเราซื้อที่ดินแปลงนี้ต้องมีนิติบุคคลมารองรับ
ครับ
ก็เลยได้ จัดตั้งมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีขึ้นมาเพื่อรองรับการซื้อที่
ครับ อืม
นะครับหลังจากนั้น เมื่อมีมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าแล้วคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าก็ได้ดำริที่จะจัดสร้างศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนแห่งนี้
ฮะ ครับ
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าแล้วก็รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
วิถีบรรพชนของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานีของเราครับ
ครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปีไหนนะครับ
ปี 2551ครับ
ครับผมภารกิจหน้าที่อื่นๆของทางมูลนิธินะครับมีอะไรบ้างครับ
ก็วัตถุประสงค์ของมูลนิธิก็คือส่งเสริมและสนับสนุน
ครับ
กิจกรรมทุกกิจกรรมของศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีในทุกสมัย
อืม ครับผม อืม
นะครับแล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมเงินที่เหลือจากการบริหารงานในแต่ละสมัย
ครับ ครับ ครับ
มาอยู่ที่มูลนิธิ
ครับ
นะครับเพราะว่าแล้วมูลนิธิเนี่ยก็จะ พอสมัยใหม่
ครับ
มาปุ๊บอย่าง72มามูลนิธิก็จะมอบเงินให้2
ครับ
ล้านไปเป็นทุนในการบริหาร
ตั้งต้นในการบริหารต่อไป
ตั้งต้นครับครับครับ
ครับผมก็จะมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
พวกเราจะส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรม
อ๋อ
สาธารณสถาน
ครับ
ทุกอย่างครับ
ครับผม
ครับ
คราวนี้มาเชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยวครับ
ครับ
ในตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับทางวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมาดูว่าวัฒนธรรมคนไทยเชื้อสายจีนเขามียังไงกันบ้าง
ครับ ครับ ครับ
นะครับอยากจะให้แนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดเราไปดูนะครับตามจุดต่างๆในพื้นที่ตรงนี้จะมีอะไรให้เราได้เห็นบ้าง
ครับ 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 ครับก็ก่อนอื่นเลยนะฮะถ้ามา ที่อุดรเนี่ยเราจะมาที่นี่ก่อนอื่นก็แนะนำให้เข้าไป
ครับผม ครับ
กราบไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่าก่อนนะฮะด้านในนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็มาที่นี่เราจะมี สวนคุณธรรม 24 กตัญญู อยู่ที่นี่เราจะมีความกตัญญูของชาวไทย
อ๋อ
ชาวจีน
ครับ
24 กตัญญู
ครับ
ให้ศึกษาเรียนรู้
ครับ
มี ข้อคิดแล้วก็ปราชญ์ของขงจื่อ
อืม โอ
นะครั้บเราจะมีคำสอนของขงจื่อ
ครับผม
ซึ่งเป็นปราชญ์ของชาวจีนที่มีคุณธรรม
เดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงแต่ตอนนี้มาอยู่ในร้านตรงนี้แล้วเราก็มีน้ำชาอยู่ข้างหน้าเรา
ครับครับครับ ครับ ครับ
อยากให้แนะนำหน่อยครับว่าที่นี่มี ทีเด็ดนะครับในเรื่องของเครื่องดื่มยังไงบ้าง
อ๋อที่นี่เราจะมีอยู่2ร้านนะฮะ
ครับผม
1ร้านผิงอัน
ครับ
ซึ่งที่นี่ที่เรานั่งอยู่เป็นร้านผิงอัน
ที่เรานั่งอยู่ ครับ
จะมีทั้งชากาแฟ
ครับ
เบเกอรี่
ครับ
ขนมต่างๆที่เป็นแบบจีนๆด้วยนะครับ
อ่า ครับผม
อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านเหอผิง
เหอผิง
นั่นจะมีเฉพาะชาโดยเฉพาะเป็นชาจากเมืองจีนโดยเฉพาะ
อ๋อ ครับ
นะครับ
คอชาพลาดไม่ได้
มีมากมายเลยครับครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอเชิญไป
ได้ครับ
ชมไปดื่มกันครับ
ได้ครับ
ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในกันดีกว่านะครับว่าการท่องเที่ยวของที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนแห่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ครับครับ ครับ
ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันข้างในนะครับกับศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอุดรธานีครับ อยากจะถามท่านประธานนะครับว่าคนที่มาเที่ยวที่นี่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงแล้วก็จะพลาดไม่ได้เลยคือเรื่องอะไรครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยนะฮะมาที่นี่ก็ต้องขอให้ไปกราบไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่าที่ด้านในก่อนนะฮะหลังจากนั้นเราก็มาเดินชมอาคารพิพิธภัณฑ์
ครับ ครับ
ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนของเรา
ครับ
ซึ่งในนั้นจะอธิบายถึงที่มาที่ไปของบรรพบุรุษของเรา
อืม ฮะ
ที่เป็น ชาวไทยเชื้อสายจีนที่ได้เดินทางมาตั้งรกรากในจังหวัดอุดรธานี
ครับ อืม
นะครับในนั้นจะบอกเล่ารายละเอียดทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ เราจะได้ศึกษาวัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
ของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานี
ครับ
แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ของศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ที่ทำเป็นประจำปีนะฮะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นงานแห่ประจำปี
ครับ
งาน ขอบคุณพระเจ้าประจำปีนะครับแล้วก็ถ้าลงไปที่ชั้นใต้ดินก็จะได้ศึกษาหลักปรัชญาของท่านขงจื่อ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ ภายในก็จะมีร้านชา
ครับ
ที่เป็นชาจากประเทศจีนนะฮะร้านกาแฟ
ครับ
แล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟที่เราสามารถเลี้ยงปลาแล้วก็พาเด็กมาเที่ยวชม
ครับ โอ
ได้
้
ในนั้นยังมีเทพพระเจ้าอีก3องค์ก็คือองค์ตัวเหล่าเอี้ยไฉสิงเอี้ยแล้วก็ไทยสวยเอี้ยให้เราได้กราบไหว้บูชาด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับครับ
เพราะฉะนั้นขอให้เผื่อเวลาไว้เยอะๆนิดนึงถ้าเกิดว่ามาเที่ยวที่นี่อยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ
ครับครับ ครับ ฮะ
แต่ว่าในช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านแสวงมากๆเลยนะครับที่แนะนำให้เราได้รู้จักกับสถานที่แล้วนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ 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 ครับครับขอบพระคุณครับ
แต่ว่าในช่วงนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อข้างใน
ครับครับ
นะครับโดยคุณมุกเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในต่อ
ครับ ครับ ครับ
ครับผมเอาละครับตามเข้ามาเลยครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นี่คือผลผลิตจากร้านนะครับที่ให้เช่าชุดอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
คุณมุกแนะนำหน่อยร้านนี้
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านเช่าชุดนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะก็สามารถเข้ามาเช่าชุดได้เริ่มต้นที่
ครับ
50 บาทเองนะคะ
50 บาทเอง
ใช่ค่ะ 50 บาทเอง
โอ้
จนถึงชุดจักรพรรดิก็จะไล่ลำดับราคากันขึ้นไป
ถูกมาก ครับ
ค่ะ
อย่างชุดที่ผมใส่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อตัวเดียวนะ
ค่ะเสื้อตัวเดียวตัวนี้
ครับ
50 ค่ะ
50 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสาวๆสวยๆแบบนี้ชุดแบบนี้ล่ะครับมีไหม
ถ้าชุดมีค่ะชุดนี้ก็ 50 ค่ะ
อ๋อโอ้โห
ชุดนี้ก็ 50 บาท ถ้าเป็นชุดแบบจีนโบราณก็จะเริ่มต้นที่ 100
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายอยู่ข้างใน
หลากหลายค่ะ สามารถเลือกชมได้เลยชอบแบบไหน
ครับ
จะเป็นจีนประยุกต์ชุดกี่เพ้าหรือว่าจะเป็นจีนโบราณได้หมดเลยค่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาที่ท่านประธานได้บอกไปว่าเนี่ยเรามีบ่อปลาครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบ่อปลาตรงนี้นะคะ เราปล่อยปลาลงนะคะเมื่อวันที่
ครับ
30 ธันวาคม
อ๋อ
2555 ในจำนวน 999 ตัว
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็จะราวๆ 3,000 ตัวค่ะ จะเป็นปลาคาร์ฟพันธุ์จักรพรรดินะคะ
ครับ
สีสันของเขาจะสวยงามสังเกตที่หางได้เลยนะคะ ก็จะมีหางที่ยาวมาก
ยังไงฮะ
หางของเขาจะยาวสวยงามเหมือนกับชายผ้าของเทพธิดานั่นเอง
ว้าวเป็นความเป็นมงคลเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ในนี้ด้วย นะครับสวยงามมาก
นี่สามารถให้อาหารปลาได้นะคะ ขวดละ 20 บาท
ๆอยู่ด้านนี้
ใช่ค่ะ
บริการอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจุดต่อไปที่เราจะไปดูกัน
จุดต่อไปก็จะเป็นร้านค้าแล้วก็ห้องไหว้
ครับ
ค่ะ ที่ประทับองค์เทพนะคะ
ครับผมไปกันเลย
ค่ะ
ที่นี่มีบริการพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากสวยหล่อสไตล์ไชนีสด้วยการให้เช่าชุดถ่ายภาพราคาแสนถูกมีให้เลือกเยอะมากตามรสนิยมของแต่ละท่านเลยนะครับ และใกล้กันท่านที่อยากแก้ปีชงจากร้ายให้กลายเป็นดีก็สามารถทำพิธีได้ตรงนี้เลยครับ
สถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าพิพิธภัณฑ์คุณธรรมนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ที่มาที่ไปของชื่อนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ตรงนี้นะฮะเล่าเรื่องเมืองอุดรแน่นอนว่าจุดเริ่มต้นก็คืออยู่ตรงนี้แหละ
โอเค ใช่ค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวจีนที่อพยพหนีสงครามเข้ามาในประเทศไทยช่วงรัชกาลที่3นะคะ
ครับ ครับ
ตรงนี้นะคะซึ่งเขาก็ได้กระจัดกระจายไปตามหัวเมืองต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดอุดรธานีซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนั่นเอง
อืม ครับ
นะคะการค้าขายของชาวจีนจะเป็นแบบหาบเล่แบบนี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ทั้งสองท่านนี้ก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้าชาวจีนกลุ่มแรกๆนะคะที่เข้ามาทำธุรกิจนะคะการค้าขายในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องค้าขายเนาะก็ต้องมีป้ายเครื่องหมายการค้า
ใช่ค่ะ
นี่ อยู่หน้าร้าน
ด้านบนตรงนี้เลยนะคะก็จะเป็นป้ายร้านค้าค่ะของพ่อค้าชาวจีนในจังหวัดอุดรธานีนะคะซึ่งเราก็ได้นำมาจัดแสดงทั้งหมดแต่มีเพียงป้ายจริงเพียงป้ายเดียวนะคะที่เรายกมา
ครับผม ครับ ปึ๊บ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 ป้ายนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นป้ายห้างอุดรมิลเลอร์ค่ะ
อ๋อ ชื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อจีนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
บางร้านก็
อึ้งเกียเฮงอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตั้งยู่อ้วตั้งยู่จั่วนะครับ มีชื่อไทยบ้างนิดหน่อยก็สาชัยกัน
นิดหน่อยค่ะ
นี่คือบรรยากาศการค้าขายสมัยก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็จะมีการขายผ้าขายยาโอสถแล้วก็ขายทองเป็นต้น
ครับ
ค่ะ นี่
นี่มาทางนี้กันบ้าง
ทางด้านนู้นเลยนะคะจะเป็นริ้วขบวนค่ะ
ครับ ริ้วขบวนยังไงครับมีงานอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ ริ้วขบวนนี้จะมีขึ้นในทุกๆปีในวันที่1ธันวาคมของทุกๆปี
ทุกปี ครับ
ขบวนนี้นะคะจะเริ่มต้นที่ด้านในศาลเจ้าเป็นขบวนที่อัญเชิญองค์เจ้าปู่เจ้าย่าไปชมงิ้ว
ครับ ครับ อ๋อ
ค่ะในขบวนจะประกอบไปด้วยธงนะคะ10องค์กรกระถางธูปขององค์เจ้าปู่เจ้าย่า
ครับ ครับ
คณะสิงโตมังกรเองกอหล่อโก้นะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยองค์เจ้าปู่เจ้าย่านั่นเองค่ะ
อยู่ด้านหลัง
ใช่ค่ะ
ก็คือจะมีการจัดริ้วขบวนแบบนี้เลย
ที่ ใช่ และที่แห่ไปนะคะ
ครับ
ไปชมงิ้วที่ทุ่งศรีเมืองเป็นเวลา10วัน
ครับ 10 วันด้วยกัน
ใช่ค่ะก็คือจะมีขบวนแห่วันที่1ธันวาวันที่5จะเป็นการแห่รอบเมืองอุดรผ่านไปที่หน้าบ้านใครก็จะมีชาวบ้านนำธูปมาแลกกับธูปองค์เจ้าปู่เจ้าย่าในกระถาง
ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะไปบูชาเป็นสิริมงคล
ครับ
วันที่10เป็นการแห่กลับมาค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ได้มีการแห่เนี่ยเนื่องจากในสมัยก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ค่ะ
อืม
ในจังหวัดอุดรธานีก็เลยได้มีการขอพรองค์เจ้าปู่เจ้าย่าให้ปกปักรักษาคุ้มครอง
อ๋อ
เราจึงได้มีการแห่องค์เจ้าปู่เจ้าย่าเนี่ยไปชมงิ้ว ค่ะ
นี่คือที่มา
ใช่ค่ะ
นะครับก็จะเป็นในช่วงของงาน วันทุ่งศรีเมืองหรือเปล่าฮะในช่วงนั้นอ๋อ
ใช่ค่ะจะตรงกับทุ่งศรีเมือง
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นงานประจำปีของอุดรธานีใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับ เราได้ไปกราบองค์ปู่ย่ามาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทราบประวัติของท่านความสำคัญของท่าน
ค่ะ
ให้คุณมุกเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ นี้ก็จะเป็นองค์จำลองขององค์เจ้าปู่เจ้าย่านะคะจะมีขนาดใหญ่กว่าขนาดจริง
ครับ
2-3 เท่า
อืม
นะคะความเป็นมาก็คือพอชาวจีนเขาเข้ามาในจังหวัดอุดรธานีเขาก็ได้รวมตัวกันพ่อค้าชาวจีนเดินทางไปนำผงอิทธิเจดีย์
ครับ
ที่เทือกเขาองค์เจ้าปู่
ครับผม
ทางไปจังหวัดหนองบัวลำพูในปัจจุบันนี้นะคะ
อืม
นำมาไว้ที่ศาลานะคะศาลาเล็กๆริมสระหนองบัวใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ
ครับ
แล้วก็ทำการกราบไหว้ขอพรด้านในเขียนไว้เพียงแต่ว่าปึงเถากงมาไม่ว่าจะทำการขอพรสิ่งใดนะคะก็สมปรารถนาทุกครั้งไปนะคะจนได้มีตัวแทนพ่อค้าชาวจีนนายกิมซ่งทำรูปปั้นไม้แกะสลักทาสีดำแดงเป็นตัวแทนองค์เจ้าปู่เจ้าย่า
อืม อืม ครับ
นะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ติดทองทั้งองค์ตั้งไว้ที่ด้านในศาลเจ้าปู่ย่านั่นเองค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นจำลองเนาะ
ใช่ค่ะจะเป็นองค์จำลอง
ให้เราได้ดูในพิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
มาตรงนี้เราก็ได้มีโอกาสมาคารวะท่านขงจื่อนะครับแต่ว่าท่านขงจื่อท่านนี้หน้าตาคุ้นๆคนไทยเรามากเลย
ใช่ค่ะ
ท่านเป็นใครครับ
<laughs> ท่านขงจือท่านนี้นะคะจะเป็นคุณโจเหวินฟ้าค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะท่านได้รับบทแสดงเป็นท่านขงจือในภาพยนตร์ The Confucius นั่นเอง
ครับ
ค่ะ
ดาราฮ่องกงที่เป็นที่ชื่นชอบของพวกเราชาวไทยนั่นเองนะครับครั้งหนึ่งท่านเคย เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้รับบทเป็นขงจื้อนะครับก็เลยนะฮะเอาภาพท่านเนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดสนใจที่นี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านก็มีเครื่องดนตรีมาพร้อมด้วย
ใช่ค่ะเครื่องดนตรีตรงนั้นจะเป็นเครื่องดนตรีกู่ฉินค่ะกู่ฉินจะเป็นต้นกำเนิดของกู่เจิ้งเป็นเครื่องดนตรีใช้ขับกล่อมจิตใจเพื่อฝึกสมาธิของผู้เล่นนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ จะเล่นก็ต่อเมื่อฝึกทำสมาธิ
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้เล่นเท่านั้นที่จะได้ยินเสียงครบทุกตัวโน้ต
ครับทีนี้ประวัติท่านน่าสนใจเหมือนกันอยากให้คุณมุกเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยครับ
ค่ะ ได้ค่ะท่านขงจือนะคะก็จะเป็นบุตรคนเดียวนะคะซึ่ง
ครับ
คุณพ่อของท่านได้เสียไป
อืม
ถูกเลี้ยงดูมาโดยมารดาเพียงลำพังท่านก็ได้ไปเรียนยิงธนูเมื่ออายุ15 ปีนะคะให้มีความเก่งเหมือนบิดาของท่านแล้วก็เมื่ออายุ30ท่านก็ได้ผันตัวเองเป็นเหล่าซือ
ครับ
หรือคุณครูนั่นเอง
ครับ
นะคะในการเป็นคุณครูของท่านนั้นนะคะ ก็จะเป็น รบธรรมเนียมของชาวจีนเป็นหนึ่งข้อนั่นก็คือหากไม่ใช่บุตรของกษัตริย์
ครับ
นะคะหรือลูกของคุณนางก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับการเล่าเรียน
อ่า
แต่ทีนี้คงจือนะคะได้รบรั้งธรรมเนียมนี้ไปนะคะแม้เพียงจอกน้ำชาเล็กน้อยหรือของกำนัลเพียงชิ้นเดียวท่านก็รับบุคคลนั้นเป็นลูกศิษย์หากแต่บุคคลนั้นต้องมีจิตใจรักในการเล่าเรียนค่ะ
อ๋อ อืมความเป็น จิตวิญญาณของความเป็นครูท่านสูงมากเลยนะครับใครที่สนใจขอแค่มีใจมาเท่านั้นแหละท่านก็พร้อมที่จะสอนให้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะครับก็เลยได้ชื่อว่าเป็นผู้มีคุณธรรมเนาะ
ใช่ค่ะเป็นที่มาของป้ายพิพิธภัณฑ์ของเราอะค่ะ
ครับเอาละคุยกันถึงตรงนี้แล้วอาจจะเริ่มเมื่อยเริ่มคอแห้ง เราจะไปไหนกันต่อคุณมุก
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปที่ห้องชาเหอผิงค่ะตรงนั้นจะมีการสาธิตการชงชาแบบจีนโบราณ
เดี๋ยวไปดื่มชากันครับ หลังจากที่เราไปเดินชมจุดต่างๆมาแล้วร้านกาแฟก็ไปมาแล้วคราวนี้เปลี่ยนบรรยากาศใช่ไหมครับคุณมุก
ค่ะ ค่ะ
มาที่ร้านชา
ร้านชาเหอผิงค่ะ
เหอผิง
ตรงนี้เราจะมีจำหน่ายชาจีนนำเข้าจากประเทศจีนนะคะแล้วก็มีการสาธิตการชงชาแบบจีนโบราณค่ะตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสาธิตวิธีการชงชาแบบถูกวิธี
ครับ สวัสดีครับน้องป๊อปนะครับนี่ดูแลเรื่องชาอยู่ เล่าให้ฟังหน่อยวันนี้จะชงชาอะไรให้พี่ชิมครับ
วันนี้จะชงชาเป็นอูหลงยอดน้ำค้างนะคะเขาจะเด่นเรื่องกลิ่นค่ะเขาจะมีกลิ่นที่หอมแล้วก็รสชาติที่ไม่เข้มมากนะคะสามารถดื่มง่าย
ครับ นะเดี๋ยวลองกัน
ได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เป็นคอชาเนี่ยนะฮะมาเลยที่นี่ขอแนะนำนะครับ
เราจะใช้1ช้อนนะคะ
1 ช้อน
ใช่ค่ะหรือประมาณ 20% ของน้ำค่ะ
ครับ
แล้วก็อุณหภูมิน้ำที่ใช้นะคะจะใช้ประมาณ 80-95 องศาค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าน้ำร้อนไปนะคะก็จะทำให้ชานั้นมีรสชาติเฝื่อน
อ๋อ
ค่ะก็จะไม่อร่อย
ไม่ต้องถึง100 องศานะ
ใช่ค่ะ
นี่
ชงชา1ครั้งจะใช้ได้ทั้งหมด5น้ำนะคะ เราจะเริ่มดื่มที่น้ำที่ 2-5 ค่ะ น้ำแรกจะเป็นการล้างใบชาเราจะยังไม่ดื่มค่ะ
ครับ ครับ
น้ำที่3จะเป็นน้ำที่รสชาติชากลิ่นแล้วก็สีของเขาจะชัดที่สุดค่ะ น้ำที่4 ที่5จะเริ่มจาง
อืม ครับ
ถ้ามีเวลาก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีได้นะคะ
1 ถึง 2 นาที
ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้นะคะแล้วก็ทิ้งให้ชาเย็นแล้วค่อยนำกลับมาดื่มใหม่ก็จะทำให้มีอาการท้องผูกแล้วก็นอนไม่หลับนั่นเอง
ครับ โอ้ อันตรายเพราะฉะนั้น <laughs> ต้องทำให้ถูกวิธีจริงๆต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของการชงชา นะ
บางคนซื้อชาไปทิ้งไว้นาน
ครับ
แล้วก็เอามาดื่ม ดื่มไม่หมด เอาเก็บไว้
ครับ
เอามาต้มใหม่
ครับ
ดื่มอีกแล้วก็บ่นว่าท้องผูกไม่เข้าห้องน้ำนอนไม่หลับจริงๆชาไม่ผิดค่ะ
ครับ อ๋อวิธีการ
ชงผิดวิธี ใช่ค่ะ
นะครับขอบคุณครับ อู้หลง คุณมุกดื่มด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็ยังร้อนๆเลยนะครับ
ตรงนี้วิธีการดื่มชาที่ถูกต้องจะต้องดื่มให้มีเสียงดังเป็นการให้เกียรติผู้ชงชา
ยังไงครับ ครับ ได้ครับ
ว่าชานั้นมีรสชาติอร่อย
อ่า
แล้วก็เป็นทริคเล็กๆของชาวจีนนั่นก็คือเป็นการดูดอากาศเข้าไปพร้อมกับตัวชาทำให้ชานั้นเย็นแล้วก็ดื่มง่ายค่ะ
ครับ อื
ไม่ลวกปากนั่นเอง
ม ครับ
ค่ะ
อืม โอเคเลยเสียงได้นะ <laughs> โอเค คนชงพอใจครับได้ยินเสียงแบบนี้นะฮะแล้วก็หอมจริงๆอย่างที่ว่านะแล้วก็ไม่ได้มีความเขาเรียกไม่เฝื่อนไม่มีกลิ่นแรงมากมายคุณมุกครับถ้าเกิดว่าคนที่สนใจอยากจะเข้ามาเที่ยวที่นี่แนะนำนิดนึงว่าเดินทางมายังไงแล้วที่นี่มีอะไรเด็ดๆรออยู่ครับ
การเดินทางมานะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยรถส่วนตัวก็ดีนะคะหรือว่าจะ
ครับ
ถ้าเป็นรถประจำทางไข่มุกคิดว่าที่นี่ยังไม่ถึงนะคะ
ไม่สะดวก
ไม่สะดวกนั่นเองก็คือจะเป็นรถส่วนตัวซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็พอมาถึงเนี่ยที่นี่ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟนะคะสำหรับคอกาแฟ
ครับ ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ต่างๆนะคะที่เรานำมา
อืม ครับ
แล้วก็ signature ของเขาเลยค่ะซาลาเปาไส้ลาวา
อ่า
แล้วก็เครื่องดื่มจะเป็นอูหลงน้ำผึ้งมะนาวตรงนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาด
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็จะมีห้องชานะคะที่มีการสาธิตการชงชาแบบจีนโบราณ
ครับ
การเช่าชุดไทยกับบรรยากาศเหมือนกับว่าเราได้ไปเที่ยวประเทศจีนนั่นเอง
อืม
นะคะแล้วก็สถานที่ไหว้แก้ชงแล้วก็พิพิธภัณฑ์สวยๆนั่นเองค่ะ
ครับผมมาที่นี่แล้วรองว่าไม่ผิดหวังนะครับคุณผู้ชมครับอยากเรียนรู้วัฒนธรรมไทยจีนต้องที่นี่เลยนะครับศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนอุดรธานีอยู่ในศาลเจ้าปู่ย่า
ค่ะ
นั่นเองนะก็มาได้ง่ายๆอยู่หลัง ยูดีทาวน์
ใช่ค่ะ
นะครับก็จำกันง่ายๆแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้ง3คนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไปพร้อมๆกับความหอมอร่อยของชาอู่หลงนะครับวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ หอมจริงๆหอมจริงๆโอ้โห
อันนี้ต้อง
ครับผม
น้ำที่3ค่ะ
ต้องน้ำที่3
จะพลาดไม่ได้เลย
ว้าว
เรา